บทที่18พระพุทธคุณบทที่18มีพระบาลีว่า นะโร แปลว่าเป็นนระแท้ นระ ในภาษาไทยแปลกันว่าคนแต่คงไม่ถูกเช่นเดียวกับมนุษย์แปลว่าคนนี่ไม่ถูก มนุษย์นั่นก็แปลว่าสัตว์มีใจสูง ถ้าคนไหนไม่มีใจสูงคนนั้นไม่เป็นมนุษย์ ถ้าคำว่ามนุษย์แปลว่าคนนั้นใช้ได้แต่เพียงสอนลูกเด็กๆในโรงเรียน อนุบาล คำว่านระนี่ก็เหมือนกันมันมีความหมายของมันต่างหากแต่เรามาแปลกันว่าคน เช่นนรชนมันมีความหมายอย่างอื่นไม่ใช่คน ต้องวินิจฉัยกันต่อไป แล้วก็จะอย่างเดียวกันอีกกับบทที่แล้วมา คือว่าผู้ที่ไม่ทราบความหมายของคำว่านระนี่ ก็ตอบไม่ถูกว่าพระพุทธคุณข้อนี้จะสงเคราะห์ลงในพระพุทธคุณหมวดไหน ไม่รู้ว่าบริสุทธิคุณหรือปัญญาคุณหรือเมตตาคุณ ทีนี้ก็มาดูถึงคำว่านระแล้วก็จะเข้าใจ คำว่านระนี่แปลว่าผู้นำไป มีสมรรถภาพแห่งการนำไป นำอะไร คือนำปัญหานำอุปสรรคนำอันตรายไปเสียก็ได้ หรือว่านำเพื่อนนำพวกพ้องให้ไปสู่ที่ปลอดภัยก็ได้ นระนี่แปลว่าผู้นำไปด้วยปัญญา มันพุทธคุณบทนี้ก็ต้องเป็นพวกปัญญาคุณ เพราะว่าสามารถนำไป ศัพท์ว่านระเนี่ย คำว่านระเนี่ยเป็นรากศัพท์ มีความหมายว่านายเนแปลว่าในความนำไป ที่ออกมาเป็นรูปศัพท์ว่านะโร หรือนระนะ แปลว่าผู้นำไปซึ่งความเจริญ นำไปซึ่งสิ่งที่ควรนำไป ก็นำไปสู่ความเจริญความ วิวัฒนาการ นั่นตัววิวัฒนาการนั่นเองชื่อว่านระอย่างนี้ก็ได้ ถ้าหมายถึงบุคคลก็เรียกว่านโร และผู้นำไป รูปศัพท์เป็นเพศชาย ถ้าเป็นผู้หญิง รูปศัพท์ก็ออกมาว่าเป็นนารี นารีแปลว่าเนื่องด้วยนระ ถ้านระมีความหมายอย่างไรมีหน้าที่อย่างไรมีการงานอย่างไร นารีก็มีหน้าที่หรือความหมายหรือการงานอย่างนั้น ดังนั้นคำว่านารีก็ยังมีความหมายว่า เป็นผู้นำไปอยู่นั่นเอง ไม่ใช่เป็นของเล่นของบุรุษ ขออภัยจึงใช้คำอย่างนี้ ก็ต้องมีความหมายเป็นผู้นำไป ตามภาษาที่เป็นเพศหญิง ที่ทั้งสองคน คือทั้งหญิงทั้งชายนะก็มีหน้าที่ที่นำไป สู่ ความพัฒนา ทั้งหญิงทั้งชายถ้าเป็นนระแท้ก็ทำหน้าที่นำสิ่งทั้งปวงไปสู่ความเจริญ ถ้าคำมันจะขยายความออกไปเป็นนรชน ก็แปลผู้เกิดมาเพื่อการนำไปสู่ความเจริญ ชนแปลว่าเกิดมาผู้เกิดมานระแปลผู้นำไปสู่ความเจริญ ถ้าเป็นนรชนก็คือผู้ที่เกิดมาเพื่อนำไปสู่ความเจริญ หรือว่าสามารถนำไปสู่ที่ที่ควรจะไปถึง นั้นเราจะสรุปความ ว่า เป็นผู้นำไป ซึ่งปัญหา หรือว่าทำให้หมดปัญหา เป็นผู้นำ โลกเนี่ยไปสู่ความหมดปัญหาดีกว่า ความหมายสูงสุดของคำว่านรชน นี่พระพุทธเจ้า ได้รับ การสรรเสริญว่าเป็นนระแท้ คือเป็นนระที่แท้ ขอให้นึกถึงพวกเราที่เป็นนระที่ไม่แท้เสียก่อน แล้วก็จะเข้าใจพระพุทธเจ้าในฐานะที่เป็นนระที่แท้ เพราะพระองค์ทรงสามารถนำสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงออกจากกองทุกข์ได้ ด้วยอะไร ก็ด้วยเครื่องนำ เครื่องนำนั่นคืออะไร คืออนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เพราะฉะนั้นเมื่อถามว่า พระพุทธคุณบทนี้ สงเคราะห์เข้าในพระคุณหมวดไหน ก็ตอบได้ทันทีว่าสงเคราะห์ลงในหมวดพระปัญญาคุณ เพราะมีปัญญาเครื่องนำสัตว์โลกทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากปัญหาโดยสิ้นเชิง เกี่ยวกับข้อปฏิบัติ7ประการเกี่ยวกับพระพุทธคุณข้อนี้ข้อหนึ่งว่าศึกษาให้เข้าใจจนเกิดศรัทธามั่นคงไม่เหลื่อม ไม่หวั่นไหว พระธรรมนุสติในพระองค์ โดยพระปัญญาคุณข้อนี้ คือข้อที่พระองค์ทรงนำเวไนยสัตว์ทั้งหลายออกไปออกไปออกไปจากกองทุกข์ เหลืออยู่แต่ว่าเรานะเป็นเวไนยสัตว์ตัวหนึ่งรวมอยู่ในนั้นด้วยหรือเปล่า นึกกันให้มากด้วย แต่ถ้าไม่เข้าข้างตัวเอง ก็นึกถึงพระพุทธคุณโดยส่วนเดียว ก็มองเห็นว่าพระองค์ทรงนำสัตว์หรือเวไนยสัตว์ทั้งหลายออกจากกองทุกข์แท้จริง ก็มีศรัทธาในพระพุทธเจ้า อย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว ข้อที่สองที่ว่าระลึกถึงอยู่เป็นประจำ ก็ให้ทำความเข้าใจถูกต้องว่าพระองค์ยังทรงนำอยู่กระทั่งเดี๋ยวนี้วันนี้ อย่าเข้าใจเคล้าๆไปตามคนเขลาว่าพระพุทธเจ้านิพพานแล้ว ไม่นำแล้วไม่เป็นที่พึ่งแล้ว แต่นี่ก็เป็นข้ออ้างของพวก ลัทธิอื่นศาสนาอื่นที่เขาทำตนเป็นคู่แข่งขันกับพระพุทธศาสนา เข้ามาสอนชาวคนไทยนี่ว่าอย่าไปหวังพึ่งพระพุทธเจ้าเลยนิพพานแล้ว หวังพึ่งพระเยโฮวาดีกว่ายังอยู่กระทั่งเดี๋ยวนี้มันมีความหมายที่ ไม่เข้าใจกันได้อย่างนี้ นี่เราให้ระลึก ถึงด้วยมองเห็นอยู่ว่าพระพุทธองค์ยังอยู่ และยังทรงนำอยู่จนกระทั่งวันนี้วินาทีนี้ ไอเรามันคนตาบอดมันไม่เห็น หรือถ้าเห็นก็เห็นด้วยเฉโก ก็เป็นเด็กดื้อไม่ยอมให้พระองค์ทรงนำไป ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะไปโทษใคร ระลึกถึงอยู่เป็นประจำว่ายังทรงอยู่สำหรับนำเราอยู่ และเราก็จงสมัคร เป็นผู้ถูกนำ โดยพระองค์ ข้อที่สาม ระลึกถึง พระองค์เมื่อมีอันตราย เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้นทางกายก็ดีทางจิตก็ดี ขอให้ระลึกนึกถึงพระองค์ ว่าจะทรง นำออกไปจากอันตรายนี้ได้ เดี๋ยวนี้เขาก็ถือกันอยู่อย่างนี้แล้วที่แขวนพระเครื่องไว้ที่คอดูเหมือนจะถือกันอย่างนี้ทั้งนั้น แต่ขอให้มันจริงอย่างนั้นเถอะว่าพระองค์ทรงพร้อมที่จะนำออกไปจากอันตรายนี้อยู่ทุกเวลา ข้อสี่ที่ว่าทำตามท่านระลึกนึกถึงคุณของท่านจนไหว้ตัวเองได้ นี่ถ้าเรารอดพ้นอะไรออกไปได้ โดยวิธีใดก็ให้ถือว่าเป็นเพราะพระพุทธคุณ แม้ว่าจะเป็นสติปัญญาของเราเองช่วยเราให้รอดออกมาได้นั่นน่ะคือพระปัญญาคุณ ที่เข้ามา อยู่ในสติปัญญาของเรา เมื่อทำตามพระองค์ แล้ว ก็จะนำตัวเอง ให้รอดพ้นจากอันตรายได้ และเป็นการทำตามพระองค์อยู่เสมอ และยังจะต้องเลยไปถึงว่าเราควรจะทำตนเป็นเพื่อนฝูงกับผู้อื่น เพื่อจะนำเขาไปด้วยได้ นี่ก็เรียกว่า ประพฤติตามพระพุทธองค์ยิ่งขึ้นไปอีก ก็จะไหว้ตัวเองได้ มากยิ่งขึ้นไปอีก นี่ข้อที่ห้าที่ว่าทำอะไร ให้ทูลถาม พระพุทธองค์ก่อน คือให้พระองค์เป็นผู้นำการกระทำนำการพูดจานำความคิดนึกนำการตัดสินใจในปัญหาใดๆก็ตาม ให้พระพุทธคุณ มาคอยกำกับอยู่สำหรับเป็นผู้นำ อย่าสะเพร่าอย่าประมาท สะเพร่าเมื่อใดกิเลสหรืออวิชชา ก็จะเข้ามาเป็นผู้นำ แล้วมันจะนำไปที่ไหนก็รู้เองเถอะ ข้อที่หกที่ว่าละอายเมื่อล้มเหลว ถ้าเกิดความล้มเหลวผิดพลาดขึ้นในหน้าที่การงานหรือในอะไรก็ตาม ให้พึงถือว่าเราไม่ได้มีพระพุทธองค์ทรงเป็นผู้นำ ไม่มีพระปัญญาคุณเป็นเครื่องชักจูง เราไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าเสียเลยแล้วเราก็เสียใจและละอาย ข้อสุดท้ายว่าตรวจสอบในลักษณะประเมินผลในพระคุณข้อนี้ อยู่เป็นปกติ เราจะเป็นนรชนคือคนแท้เหมือนพระพุทธเจ้า เราถูกนำโดยยอดแห่งนรชน พระองค์เป็นนรชนสูงสุด นำนรชนทั้งหลายไป เราควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่เป็นประจำ ก็จะไม่เสียทีที่ว่าได้มีพระองค์เป็นผู้นำ เราก็อยู่ด้วยพระคุณของพระองค์นั้น บทช่วยจำที่เป็นคำกลอนของพระพุทธคุณข้อนี้มีว่า โอ้พระองค์ ทรงสมยา นระแท้ เพราะเปี่ยมแปร่ นรธรรมล้ำสัตว์ไหน สามารถนำสัตว์ทั้งหลายไปได้ไกล จากกิเลสทุกภัย ได้นิพพาน โอ้พระองค์ทรงสมยานระแท้ ทรงได้ รับสมัญญาว่าเป็น นรชนที่แท้จริง ตามความหมายคำว่านระ เปี่ยมแปร่นรธรรม คือมีนรธรรมคือธรรมสำหรับนระ พระองค์ทรงมีอย่างเต็มเปี่ยม ล้ำนระไหนหมด นระไหนก็ไม่มีนรธรรมเปี่ยมแปร่เหมือนพระองค์ พระองค์จึงสามารถนำสัตว์ทั้งหลายไปได้ไกล ไกลคือออกจากกิเลสและกองทุกข์ แล้วก็รู้ถึงพระนิพพาน ทีนี้ก็มาถึงพระพุทธคุณบทที่19ซึ่งมีพระบาลีว่า อโนปโม แปลว่าเป็นผู้ที่ใครๆกระทำอุปมามิได้ คือพระองค์ ทรงอยู่ในฐานะที่ไม่มีใครจะเอาอุปมาใดๆมาเปรียบกับพระองค์ได้การที่เราให้ สมัญญาแก่พระองค์ในลักษณะที่เป็นการเปรียบเทียบนั้น มันก็ได้ แต่มันไม่เต็มความหมาย คือมันไม่ถึงที่สุดได้ เช่นเราจะอุปมาพระองค์ว่าเป็นผู้นำเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้ปลุกให้ตื่นเป็นผู้อะไรก็ตาม มันก็ยังเป็นการพูด ธรรมดา ไม่สามารถที่จะทำอุปมาสูงสุดได้ พระองค์ทรงประกอบไปด้วยพระคุณทั้งหลายในลักษณะที่ทำอุปมามิได้ ถ้าจะถามว่าพระพุทธคุณข้อนี้ จะสงเคราะห์ลงในพระพุทธคุณหมวดไหน ก็ควรจะตอบไปในทำนองที่ว่ามันเป็นพระพุทธคุณที่รวมกันทุกบท จะสงเคราะห์ในบทไหนก็ได้ คือพระบริสุทธิ์ที่คุณก็มีพระปัญญาคุณก็มี พระเมตตาคุณก็มีหรือพระคุณอะไรก็ได้ถ้ามันจะมีอีก เลยกลับ